คือจะเป็นรายการที่ว่าเราจะพามาดูสาวในห้างนะครับยามเย็นว่าเออสาวๆสวยๆมีเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวจะให้ตากล้องเดินถ่ายสาวนะครับผมเนี่ยไปแอบถ่ายเขาเนี่ยทำไมไม่ถ่ายตรงๆมาเลยเขารู้ด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แต่คือมันกลัวมันกลัว
เย้
คิมิโนโตะโนอินะ หยอกหยอกหยอก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。
ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่คอยสนับสนุนช่องเรามาตลอดนะครับผมที่ทำให้เรามีเงินเติมน้ำมันหรือว่าออกไปเที่ยวต่างๆนะครับผมใครนะครับที่อยากจะเข้ามาลองเล่นเกมนะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นเกมกันได้ที่ แอท เจ็ดแปดเก้า ฟันจีนะครับผมที่นี่จบครบทุกระบบแน่นอนนะครับผมอย่าลืมนะครับ แอท เจ็ดแปดเก้า ฟันจีรอคุณอยู่นะครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่เบลกึนะครับผมสมัยดูเป็นทางการนะคือวันนี้เป็นรายการใหม่ก็คือเป็นรายการเขาเรียกว่ารายการหนีเมียดีกว่าใช่ไหมคือเอาใจคือรายการนี้เป็นรายการที่เอาใจตากล้องอะเราพูดง่ายๆนะไม่เว้ยคือเอาใจตากล้องอย่างเดียวคือไม่ได้เกี่ยวกับพี่เลยเว้ยเพราะว่าถ้าถ้าสมมติว่าพี่ชิบหายคือเองชิบหายด้วย
เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้โหเกินไปไม่เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อของที่พี่ปายฝากซื้อแต่รายการเนี่ย ก็คือว่ารายการนี้เป็นรายการที่ว่า ตากล้องกูนี่สุดยอดจริงคือจะเป็นรายการที่ว่าเราจะพามาดูสาวในห้างนะครับยามเย็นว่าเออสาวๆสวยๆมีเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวจะให้ตากล้องเดินถ่ายสาวนะครับผมแต่ว่าถ้าถ้ามึงโดนตีนกูไม่เกี่ยวนะไอ้ถ้าถ้ามันโดนตีนเราไม่เกี่ยวเว้ย
เลิกเลิกกับเมียนะครับ
เออถ้ามันโดนตีนเราไม่เกี่ยวสองคนอ๋อเออนะ
เลิกแล้วเลิกแล้ว
นะครับก็เดี๋ยวเราจะเดินถ่ายไปเรื่อยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็คือมาซื้อการ์ดจอให้พี่เบลเดี๋ยวเราจะให้ดูนี่เจ็ดแค่ไปบินไปอีกแล้วครับเนี่ยประมาณสองหมื่นอ่ะสองหมื่นได้นะครับผมผมก็บินไปอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปซื้อของมุมมึงมุมมึงมัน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 เป็นคนอย่างนี้ได้ไหมไปเดี๋ยวเราจะพาไปซื้อของกินนะครับก็เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนสุดแล้วแกบอกว่าอยู่แผนกของเล่นเด็กอ่ะน่าจะตรงนี้นะพี่ว่าเออนี่ไงใช่นะครับเดี๋ยวเราจะไปหาของที่ว่าพี่ปายฝากซื้อกันแล้วไปอะไรไป ก็ให้ตากล้องคือตากล้องอ่ะเอาง่ายๆเลยนะคลิปเนี้ย เองเจอสาวเองก็ถ่ายสาวไปเลยเองเองเองก็ถือว่าถ่ายอาหารตาเออคือพี่จะพูดอย่างเดียวไม่ต้องดูหน้าพี่หรอกนะเออเอาตามสบายเลยตากล้องเอาเลยเต็มที่เลยเองเอาที่เองสบายใจเลยคลิปเนี้ยพี่แบบเอาใจเองสุดละจริงเดี๋ยวจะเข้าไปทักทายได้ไหมเดี๋ยวพี่จะเดินไปทักทายขอลงขอไลน์ให้ได้นะ <laughs> คนไหนมึงไปดูคนไหนเนี่ยโอเคครับผมก็ไม่มีรายการรายการเป็นรายการศูนย์หมามากนะรายการรายการเขาเรียกรายการอะไรแล้วนะเมื่อกี้เฮ้ยลืมชื่อรายการวะ
ส่ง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 สาว
หนีเมียหนีเมียรายการหนีเมียรายการหนีเมียครับมามาแบบคือตากล้องอ่ะคลิปเนี้ยคือตากล้องมันอยากจะ
มีเมียมาส่ง
ก็เลยนี่ไงเหมือนแบบนี่ไงเหมือนเวลาเราพูดเนี่ยมันก็ไม่สนใจเราหรอกมันไปหันไปดูสาวนู่น <laughs> คือรายการนี้จะให้ตากล้องถ่ายสาวในห้างนะครับผมบรรยากาศสาวชิวๆแล้วกันพามาดูสาวๆสวยๆใครชอบคนไหนก็ ก็ก็ไม่รู้จะช่วยไงวะจะให้เข้าไปขอเบอร์จีบก็ไม่ได้นะโอ้โห คือมันส่องดูสาวอย่างเดียวเลยนะครับผมก็คือช่วยอะไรไม่ได้นะเพราะว่าถ้าผมเล่นรายการนี้ด้วยอาจจะโดนส้นตีนได้นะครับแต่ว่าจริงๆก็คือเราก็ไม่ได้กลัวอะไรนะเดี๋ยวใครอยากจะขอเอ็งอยากจะขอไลน์คนไหนบอกพี่เลยเดินเข้าไปเลยเดี๋ยวพี่ขอเบอร์ขอไลน์ให้เฮ้ยใจมึงกล้าเลยดิไป
ไปดูพี่ผมนาฬิกาผมหมด
มาดิ
โอ้ย โอ้ยโดนเสียว
อ่ะต่อมันก็เป็นรายการเหมือนเป็นรายการอะไรที่อย่างเดียวที่แบบมันขัดใจยังไงไม่รู้นะเพราะว่านะเห็นนะก็คือหันดูแต่ผู้หญิงอ่ะก็คือเราไม่สนใจหรอกคือหันดูแต่ผู้หญิงอย่างเดียวประมาณนี้แหละเดี๋ยวพี่ไปซื้อของกินแบบ มันอยู่ไหนแล้วไม่รู้หาก่อน อยู่ทางนี้บอกว่า ไม่ใช่แล้วมันเครื่องเขียนเหรอ
อะไรวะพี่
อ่ะข้างหน้าอะไรวะ เอาดิเองอยากดูสาวก็คือหันกล้องหาสาวไปเลยไม่ต้องมาเกี่ยวอะไรกับพี่หรอกคลิปเนี้ยเพราะว่าคลิปนี้พี่ก็ทำเพื่อเองมาแล้วไง อยากจะดูใครก็ตามนั้นแหละแล้วแต่เองมาเลย ไอ้นี่มันล็อกผ้าปะวะไอ้เหี้ยใช่
ชั้นกี่เนี่ยชั้นสองวะ
พี่ต้องขึ้นข้างบนปะวะ
เรื่องอะไร
ไม่มันไม่มีตรงเนี้ย
อันนี้คือหาอะไร
มันมันจะเป็นตู้ขนมปังอร่อยอร่อย
โอ้ยเอาตัด
เอาดิถ่ายสาวเลยนู่นนะข้างหลังอะเด็กตัวเล็กเองก็ไม่ต้องเว้นหรอกเอาไปดินู่นไงข้างหลังอะสองคนนะเอาดิ มันไม่คือคือตากล้องคนเนี้ยมันไม่สนอะไรอยู่แล้วมันมันจะเอาใครมันก็จะเอาให้ได้อะผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมว่ามันเป็นคนอย่างนี้อะ
เอาเอา
คือผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเนาะเฮ้ยมันไม่มีเว้ย
อะไรตู้เลยแต่ผมจะดูหีว่ะเอ้ยจะดู
โอ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้วะอ่ะไป ต่อปะ โอ้ซูมดูดูสาวอย่างเดียวเนาะเนี่ยคนเรานะคนยืนพูดก็ยืนพูดอยู่ไอคนถือกล้องก็ดูแต่สาวก็คือหันดูแต่สาวอย่างเดียวเออดีทำงานดีมากน้องกูเนี่ยสุดยอด <laughs> คือมันดูด้วยสายตาจะไม่เห็นมันดูผ่านกล้องครับ มันดูคิดดูดิว่ามันเป็นคนแบบนี้ได้ไงอ่ะเอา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 ชอบก็เอาต่อไปเอาดูดูไปเลย เอาที่ที่เอาที่มีความสุขอ่ะเออเอาที่มีความสุขเลยไม่ต้องสนใจหรอกกำลังจะเดินลงมาเนี่ยเออพูดอยู่ตั้งนานละคือดูแต่สาวไม่สนใจเนี่ยดูร้านนี้ได้ดิ เอาดิโอ้ใจไม่กล้าว่าไปคือชั้นนี้ก็ไม่มีคลิปนี้ไม่คลิปนี้คือไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับแค่พามาดูสาวอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าเนื่องจากตากล้องของผมมันโรคจิตนะมันอยากจะดูสาวมันอยากจะดูสาวผมก็มาดูสาวไปนะครับมันไม่มีเว้ย ไม่รู้มันอยู่ไหนเว้ย เอาไปเร็วเร็ว เอาดิเอาดิฮัลโหลอะไรวะ โอ้ไม่แน่จริงนี่หว่าอุตส่าห์เปิดรายการดูสาวให้แต่ไม่เอา เฮ้ยเองไอ้ปายถามเพื่อนเองที่ว่าสนใจคนไหนบอกได้นะเดี๋ยวไปขอไลน์ให้ขอแค่บอกถ้าจะเอาเดี๋ยวไปติดต่อให้เลยมันไม่มีเว้ยของที่จะกินไปดูข้างนอกก็ได้มีอะไรกินอ๋อใช่ละก็คือโอ้โห เอา เอาที่บายใจเลยมึงจะทำอะไรมึงทำไปเลย เอาเต็มที่เลยเนี่ยไปแอบถ่ายเขาเนี่ยทำไมไม่ถ่ายตรงๆมาเลยเขารู้ด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs> แต่คือมันกลัวมันกลัว
เยอะ
คิมิโนโตะโนอินะ หยอกหยอกหยอก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。
เป็นคนอย่างนี้วะถามหน่อยเฮ้ยเป็นคนอย่างนี้แน่นะ ตากล้องกูเนี่ยแม่งกูยังชอบเลย ไป ก็สุดท้ายเลยครับก็คือเรามาซื้อการ์ดจอนั่นเองซึ่งซึ่งซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะยังไม่จบเนาะคนนี้ปะเดินเข้าไปเลยปะขอไลน์ปะโอ้โห ยังไม่จบก็คือเรามาซื้อการ์ดจอก็ได้ของมาแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันนะผมไม่มีอะไรมากคลิปนี้ถือว่าพามาดูอาหารตรงอาหารตาอะไรก็ว่ากันไป เอา ดูให้หมดหันดูให้หมดมีใครอีกส่งสองให้หมดเออเออเอาดิเอาเอาที่บายใจนี่เออนี่แอบถ่ายเขาหมดอ่ะไม่คิดว่ามันจะเป็นคนแบบนี้นะเว้ยคือคือพอพี่เปิดรายการ ชอบเลย คือรายการแบบนี้มึงก็ชอบเลยโอ้โหกูละท้อ ไปเดินทางกลับครับเดี๋ยวจะดูจะมึงจะนอนนี่เลยไหม
ได้ดิ
เอานอนนี่เลยเปล่าโอ้ท้อว่ะโอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมากอ่า อ่าไม่ใช่อ่ะเดี๋ยว หยอกหยอกหยอกก็โอเคเดินทางกลับนะบรรยากาศเมื่อกี้เรามาฝนไม่ตกนะเว้ยแต่พอแม่งรอบนี้ฝนตกเลยโอเคเดี๋ยวเจอกัน
ไอ้เจ๊ตาละคลิป
ก็มีอะไรมากนะผมกำลังคิดอยู่เดี๋ยวคอนเทนต์คลิปหน้าอยากจะรู้ว่าผมจะทำอะไรก็ไปติดตามในคลิปนี้ไม่มีสาระอะไรเลยนะครับก็คือแค่มาถ่ายมาซื้อการ์ดจอแล้วก็ตากล้องมันบอกเออพี่อยากจะดูสาวอะไรนี้ก็คือแบบดูผ่านกล้องไงไม่อยากดูด้วยสายตากลัวเขาจับได้นะครับก็ฝากน้องๆพี่ๆเพื่อนทุกคนที่น่ารักทุกคนนะผมฝากอ่าเป็นกำลังใจแค่คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมมีเรื่องจะไปป่วนอีกไอ้บางพร้อมยังข้างหน้าเขาขายของเดี๋ยวเราไปป่วนข้างหน้าต่อ
อ่าเอาดิ
เออมาดิเอาง่ายๆสุดรอบที่แล้วคลิปก่อนเรื่องอะไรเรื่องหมู รอบนี้ต้องคิดก่อนว่าจะเอาเรื่องอะไรโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันแล้วกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนผู้สนับสนุนมาทั้งหลายพวกเรื่องเลยครับ